สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Need for Speed Heat คลิปนี้ก็จะมาเก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ กับพื้นที่ Eden Shores นะครับ ขั้นแรกก็มาดูกันก่อนว่าผมเหลืออะไรที่ต้องเก็บกันบ้าง สิ่งแรกที่จะต้องเก็บนะ ก็คือ Street Art ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม อันนะครับ ส่วนที่เหลือนี่คือเก็บไปแล้วนะ ก็ไปดูในอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะมี Speed Trap อันหนึ่ง Drift Zone อีก สาม อัน แล้วก็ Long Jump อีก สอง อัน โอเคก็มีเท่านี้ เริ่มต้นด้วยการเก็บ Street Art อันนี้เป็น Street Art อันแรกนะครับ ก็ตามจุดนี้ ต่อมาก็เป็น Street Art ชิ้นที่สองนะครับ ถ้าดูตามแผนที่ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็แนะนำให้ดูตามคลิปนะ เพราะว่าบางทีอาจจะหลง ก็ดูตามผมที่ผมขับมา โอเคถึงแล้ว อันนี้คือมันจะอยู่ข้างล่าง ก็ให้วนลงข้างล่างนะครับ อันนี้ต้องวนลงข้างล่างก่อน จริงๆลงไปเลยก็ได้นะ โอเค ขี่ไปเรื่อยๆก็จะอยู่ทางขวา อ่า ตรงนี้แหละ ต่อมาก็ Street Art ชิ้นที่สาม ถ้าดูตามแผนที่เลยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับ Street Art อันนี้เป็น Speed Trap นะครับ มีอันเดียวที่ผมยังไม่ได้ทำนะ โอเค ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องวิ่งให้ได้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรขึ้นไปถึงจะผ่าน สาม ดาว โอเค ก็เริ่มจากตรงนี้เลย ผมเชื่อใน Lambo คันนี้ของผม ว่ามันจะผ่าน สาม ดาวได้ พุ่งแล้ว พุ่งแล้ว ได้แน่นอน เรียบร้อย สองร้อยแปดสิบเจ็ด ผ่านง่ายอะ อันนี้ โอเค ต่อมาก็จะเป็นลองจัมป์หรือว่าจุดกระโดดนะครับ ถ้าดูตามแผนที่เนี่ยจะจะอยู่ตรงนี้ โอเค ถ้าให้ผ่าน สาม ดาวต้องเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรขึ้นไป อ่า โอเค เอาตรงนี้เลย มาดูรอบเดียว ทำรอบเดียว มันจะผ่านไหม มีกระโดด กระโดดขึ้นไป อ๋อ สโลว์ โอเค ถือว่าผ่าน เพราะว่า เดี๋ยว โอ้โห ชนเลย เมื่อกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปดูอันที่สองกัน ต่อมาก็คือจุดกระโดดอันที่สองนะครับ ก็จะต้องกระโดดให้สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ถึงจะได้ สาม ดาว อ่า ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขับจากจุดเมื่อกี้นี้เลย มันอยู่ใกล้ๆ ไม่ไกล อันนี้จะอยู่แถวริมแม่น้ำ อยู่ตรงไอ้ที่เก็บ street art อะ นั่นแหละที่ผมทำไว้ ต้องไปไกลๆหน่อย อืม ตรงนี้น่าจะพอได้ มา รอบเดียว ขอรอบเดียว ไปแล้ว ฮึบ อื้อหือ ไม่สโลว์ให้ด้วย เอ้ย แต่ได้อยู่ ผ่านครับ ผ่าน มา ไป drift zone กันดีกว่า มาถึง drift zone กันนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกนะ ก็ถ้าจะให้ได้ สาม ดาวนี่คือต้องคะแนน สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไป จุด drift อันแรกก็จะอยู่ตรงนี้ ก็คลิปนี้ก็จะใช้เป็น Mustang นะครับ ไปละ เริ่ม อืม คูณสอง คูณสาม เออ โอเค ไปเลย ยาวๆ คูณสามอยู่ คูณสี่เรียบร้อยแล้ว โอเค โอเค เกินครึ่งแล้ว คะแนนเกินครึ่ง ผ่านละ เรียบร้อยฮะ ทีเดียวอยู่ ก็ถือว่าดีนะครับ ไปเดี๋ยวไปอันที่สองกัน โอเค ดิฟโซน จุดที่สอง ก็ต้องให้ได้คะแนน เก้าหมื่น ขึ้นไป ถึงจะได้สามดาวนะครับ จุดก็จะอยู่ตรงนี้ มาดูกันว่ารอบเดียวเนี่ยจะผ่านหรือเปล่า สำหรับ เก้าหมื่น คะแนน ตั้งแต่เล่นมา ตั้งแต่ทำมาเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่เคยเจอคะแนนที่สูงขนาดนี้เลย โอ้โห ชน เดาว่าน่าจะไม่ได้ละ เพราะว่าชนไปรอบหนึ่ง พอชนเนี่ยตัวคูณมันหายไป ต้องมานั่งทำใหม่ โอ้ย ชนอีกแล้ว คูณหนึ่ง แต่รู้สึกว่าทางมันจะยาวนะ น่าจะได้อยู่มั้ง นี่ก็คะแนนเกินครึ่งแล้วนะเนี่ย ได้เปล่าวะ เฮ้ย อื้อหือ ดิฟยากอยู่นะคันนี้ ต้องจูนมาดีๆ จุดสุดท้าย จุดสุดท้าย โอ้โห หกหมื่นเจ็ด ไม่ผ่าน ไปเดี๋ยวอีกรอบนึงดีกว่า ขากลับเนี่ยแหละ ง่ายดี ไปเลย คูณสอง คูณสาม ตัวคูณนี่ขึ้นไวอยู่นะ คูณสี่เรียบร้อย ตอนนี้มีรถสวนเยอะแยะเลย โอ้ เฉียวนิดนึง เฉียวนิดนึงก็เอา ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนบ้างก็ทำให้แบบรู้สึกอยากเล่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะทุกทีทำแต่ช่วงกลางวันนะ ก็เลยแบบลองเปลี่ยนมาเป็นช่วงกลางคืนดูบ้างอะไรแบบนี้ ผ่านแล้วมั้งเนี่ย อืม ไม่ผ่าน ไม่เป็นไร มา รอบนี้ขอดีๆ จัดไป คูณสอง คูณสาม คูณสี่ ก็เวลาเลี้ยงคันเร่งก็เลี้ยงให้มันอยู่ระดับประมาณ เอ่อ ร้อยกิโลนะครับ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันน่าจะดีสำหรับทางยาวนะ สำหรับพื้นที่กว้างๆ ถ้าทางแคบน่าจะประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร น่าจะโอเค ก็คือเลี้ยง เลี้ยงรอบให้ได้นะ พอเอาแล้วไง คูณสี่ มันไม่ยอมคูณสี่ ได้ไหม แต่น่าจะผ่านนะ ผ่านไหม เฮ้ย ผ่าน โอ้โห เก้าหมื่นห้า โอเคครับ ยากพอสมควรอันนี้ ไป เดี๋ยวไปอันสุดท้ายกัน มาถึงจุดสุดท้ายนะครับ เป็น drift zone จุดที่สามแล้ว ถ้าจะได้สามดาวต้องมีคะแนน เจ็ดหมื่น ขึ้นไป แล้วก็จุดที่จะทำจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือตอนแรกอะเล่นไปแล้วนั่นไงคะแนนยังอยู่เลย แปดหมื่นเจ็ดพัน คือผ่านไปแล้วนั่นแหละ แต่ว่าลืมกดอัดไง ก็เลยไม่มี footage ทีนี้ก็ต้องมานั่งเล่นใหม่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าเดิมหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็คือ หมื่นหกพัน แล้ว สองหมื่นหกพัน แล้ว คูณสี่อยู่นะครับ ก็เล่นเหมือนตอนที่ได้ แปดหมื่นเจ็ดพัน นี่แหละ แต่น่าจะได้ไม่ถึงแหละ เพราะไอตอนที่ไม่ได้อัดคือ drift สวยอ่ะ โอ้ย ชน มันแล้วก็ไม่ได้ชนด้วย อันนี้คือชน ชนหนัก เฮ้ย ได้อยู่ เจ็ดหมื่นสามพัน อ่า ก็ถือว่าดี <laughs> เล่นรอบเดียว โอเค เดี๋ยวไปดูของรางวัลกันดีกว่า มาดูของรางวัลที่จะต้องได้กันสำหรับคลิปนี้ ก็จะมีไฟใต้ท้องรถสองอันนะครับ เป็นแบบ step กับ wave สีก็จะเป็นสีเขียวกับสีเหลือง ก็คือเหมือนกันอะ สี สีเดียวกันแต่ว่าแบ่งเป็นสองอัน wave กับ step โอเค อีกอันนึงก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ คือไอ้สติกเกอร์อันนี้ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ ก็มันเขียนมา มันเขียนว่ามันมีสติกเกอร์ให้อันหนึ่ง โอเค จบแล้วนะครับสำหรับคลิปเก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้ ตอนนี้พื้นที่ที่ผมเหลือจะเหลือแค่พื้นที่เดียวนะ ก็ไม่นานเกินรอก็คงจบซีรีส์นี้แล้ว ก็จะไปซีรีส์อื่นต่อซึ่งได้ทำไว้แล้วแหละ ก็ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สงสัยอะไรให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวเข้ามาอ่าน ใครอยากเล่นด้วยก็ลองทักเข้ามานะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ย้ำย้ำ <laughs> ไปละ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไป